สวัสดีค่ะ วันนี้ Trash Hero ท่าศาลาเรามาร่วมกับกิจกรรมส่งเสริม และก็อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมของอบจนครศรีธรรมราชค่ะ ก็จะมีกิจกรรมเยอะแยะมากเลยอย่างเช่น ปล่อยปูม้าค่ะ
เก็บขยะค่ะ
เก็บขยะดำน้ำเก็บขยะใต้ปะการังเทียมในทะเลด้วยครับ
ใช่ค่ะและวันนี้น่าจะเป็นปล่อยปูม้ากับดำน้ำเก็บขยะใต้ปะการังเทียมที่เขามีอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าขยะใต้น้ำก็เยอะมากจริงนอกเหนือจากบนบกนะคะ and วันนี้เรามีเพื่อนๆฝรั่งมาเยอะเยอะมากเลยวันนี้รูดี้เป็นตัวแทน รูดี้
Trash Hero Tha Sala is showing people when you have garbage, you put it in a garbage bin and not put on the beach. That is what we try to learn today and show the people from Tha Sala and Nakhon Si Thammarat. Simple.
แล้วก็วันนี้ก็จะมีเด็กๆมาร่วมกิจกรรมเยอะมาก เพราะว่าก่อนหน้านี้น้องๆเขาทำวาดรูปประกวดเรื่องสิ่งแวดล้อม แล้วก็มีน้องที่ได้รับรางวัลหลายคนเลยค่ะ เราก็ได้มอบเสื้อ Trash Hero เป็นกำลังใจให้น้องๆด้วย โอเค หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะไปทำอะไรกันต่อไปเก็บขยะกับทีมอบจเนาะ
เก็บขยะมาแล้วก็มาแยกขยะ
ใช่ เห็นป้าบอกวันนี้มีน้องที่เขาทำอะไรนะคะ
แยกขยะรีไซเคิลค่ะ
แล้วเรามอบอะไรให้กับน้องสองคนนี้
น้องๆได้เสื้อ Trash Hero ไปค่ะ
ใช่ เป็นกำลังใจเล็กๆ น้อยๆ เท่าที่เราพอจะทำได้ค่ะ โอเค เพราะงั้นวันนี้เดี๋ยวเจอกันกับกิจกรรมดีๆ ค่ะ บ๊ายบาย
อบจนะคะการทำงานเนี่ย องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มาจากมือประชาชนเนี่ยกับข้าราชการเนี่ยมุมมองไม่เหมือนกันนะคะ การที่เรามาจากมือของประชาชนเนี่ยจะเห็นความสำคัญของพี่น้องประชาชนคือหัวใจนะคะนายกเองก็ได้รับตำแหน่งเป็นนายกอบจ เมื่อวันที่ 20เมื่อวันที่ 19 ปีพศ 2564 นะคะในวันที่เดือนธันวาคมหรือรองปลัดตอนวันนี้ก็เรามีปลัดนะคะแล้วก็มีรองปลัดก็มีผอกองหัวหน้าฝ่ายทุกคนก็ต้องมา จับมือร่วมกัน โดยเฉพาะความสำคัญที่สุดกว่าจะได้ถึงโครงการนี้เราต้องมีความร่วมมือกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และท้องที่ไม่ว่านายกอบตและกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่และพี่น้องประชาชน โดยเฉพาะในเขตหัวนนท์แห่งนี้เนี่ยเป็นพี่น้องอิสลามก็เยอะ เราต้องให้ความสำคัญทุกศาสนาในจังหวัดนครศรีธรรมราชก็เลยจัดโครงการนี้ขึ้น วางปะการังเทียมแล้วเพื่อเกิดผลประโยชน์สูงสุดกับพี่น้องประชาชนในเรื่องทาง ด้านประมงชายฝั่งนะคะให้เห็นความสำคัญว่าปะการังเทียมเนี่ยปลาเนี่ยมาฟักไข่แล้วก็ได้ออกลูกออกผลออกที่จะบอกปะการังนี้น่าจะโดนสกปรกหรือขยะ
นคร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 ศรีธรรมราช นคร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 ศรีธรรมราช นคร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 ศรีธรรมราช
ก็เป็นกิจกรรมกับ
นคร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 ศรีธรรมราช
นะครับท่าน เกี่ยวกับ
นคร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 ศรีธรรมราช
ครับในส่วนนี้นะครับ
นครนคร
องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราชโดยท่านนายก
นคร นครศรีธรรมรา
กรกิจสุขนะครับ
ช
ท่านได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการที่จะอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งนะครับ
นครนคร นคร นครศรีธรรมราช
ซึ่ง ทรัพยากร
นี้นะคะท่านที่ปรึกษาท่านผู้เชี่ยวชาญท่านถอยหลังที่
นครนครนคร นครศรีธรรมรา
5 4 3 2 และ1ค่ะเรียบร้อยปรบมือดังๆให้กำลังใจกับโครงการ
ช หาดทรายขาว นครนคร นครนครศรีธรรมราช นครนครนคร
กิจกรรมสำคัญวันนี้สำรวจและเก็บขยะใต้ทะเลแหล่งปะการังเทียมปล่อยพันธุ์ปูม้า
นครศรีธรรมราช นครนคร นคร นครศรีธรรมราช
และอีกเยอะแยะมากมายทีมงานชุดประดาน้ำพร้อมอยู่แล้ว
นครนคร นคร
ในท้องทะเล
นครศรีธรรมราช หาดทรายขาว
ขอบคุณทีมงาน
นครนคร
ที่ ร่วมสัมภาษณ์และถ่ายทอดสดอยู่ในขณะนี้กรมทหารปืนใหญ่ที่ 5นะคะ
นคร นครศรีธรรมราช นคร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 ศรีธรรมรา
นี่คือภาพบรรยากาศที่พวกเรามีความสุขจากการได้ร่วมกัน
ช นครนคร นคร นครศรีธรรมราช
นะคะธรรมชาติที่ดีคืน ความสุขให้กับท้องทะเลและก็เป็นการขยายเรื่องของ
นครนคร นคร นครศรีธรรมราช
สัตว์น้ำเพื่อเป็นแหล่งอาหารสร้าง
หาดทรายขาว นครนคร
หนึ่งชีวิตสู่ล้านชีวิตนะคะ
นคร นครศรีธรรมรา ช นครนครนคร
หนึ่งชีวิตสู่ล้านชีวิตนี่คือเป้าหมายของวิกฤต
นครศรีธรรมรา ช นครนคร
ชีวิตของเราที่สามารถทำได้
นคร นครศรีธรรมราช
ขอบคุณหน่วยงานความร่วมมือค่ะขอบคุณท่านนายกเอวิทยาวุฒิ
นครนคร นคร นครศรีธรรมรา
ในจังหวัดท่าศาลา
ช
ขอบคุณอาจารย์โคสิทธิ์แสงเพชรค่ะสำนักวิชาวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยยะลา
หาดทรายขาว นครนคร
การวิจัยชั้น
นคร นครศรีธรรมรา
เพื่อการอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเล
ช นคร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 ศรีธรรมรา
ที่นั่งวันนี้มาเป็นผู้แทนนะคะ
ช
ขอบคุณเรือโทอมรินทร์กิจพเวศค่ะแทนหัวหน้าศูนย์ควบคุมความมั่นคงท่าเรือจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะการโรงเรียนบ้านไผ่พึ่งค่ะท่านธนวัฒน์มีศรีท่านผู้อำนวยการโรงเรียนวัดเทวารามด้วยนะคะและก็คณะครู
นครนคร นคร นครศรีธรรมราช นครนคร นคร นครศรีธรรมรา ช หาดทรายขาว
ในวันนี้ขณะนี้ที่บริเวณเตียงหาดเป็นภาพบรรยากาศที่สวยงาม
นครนคร นคร นครศรีธรรมรา
ที่สดใสนะคะท่านนายกนำคณะเดินลงไปที่
ช นครนครนคร
หาด
นครศรีธรรมรา
นะคะภาพบรรยากาศความสดใสให้กับท้องหาดสวยงามนะคะ
ช นครนคร นคร
ท่านยินดีให้ความร่วมมือที่ดีจาก
นครศรีธรรมราช
ใจเบียร์เหลียวมองอะไรก็
นคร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 ศรีธรรมรา
ขยะ
ช
หน้าหาดให้สวยสดงดงามขอบคุณค่ะ
หาดทรายขาว นคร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 ศรีธรรมราช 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 หาดทรายขาว นคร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 ศรีธรรมราช นคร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 ศรีธรรมราช
ที่เข้ามาสู่
นคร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 ศรีธรรมราช
ว่า
เออ
นครนคร
เพราะวันก่อนเราหนังกันจ้องจ้องเลยใช่ไหม
นคร นครศรีธรรมราช
เออ ไป เอามาเราไม่เจิมที
หาดทรายขาว นคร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 ศรีธรรมราช
นะคะขอบคุณที่ทำให้โครงการ
นครนคร
นี้
นคร
ส่วน
นครศรีธรรมราช
ท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราชเขตพื้นที่อำเภอท่าศาลาทุกท่านค่ะวันนี้ท่าน
นครนคร นคร นครศรีธรรมราช นคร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 ศรีธรรมราช
ร่วมสร้างบรรยากาศไปด้วยจากกรมทหารปืนใหญ่ที่ 5
หาดทรายขาว นครนครนคร นครศรีธรรมราช
ช็อตเด็ดนะพี่บัว เรานะคะ
นคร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 ศรีธรรมราช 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 หาดทรายขาว นคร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 ศรีธรรมราช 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 หาดทรายขาว นครนครนคร
ก็ดึงอันนี้ขึ้นมาได้
นครศรีธรรมรา
แล้วก็ขุดดิน
ช
แล้วก็ไปขุดใหม่
ขุดมันใหม่
นครนคร
ใส่หลุมใหม่
นคร
อ๋ออันนี้หลุมเดียวแต่ว่าคือบ้านผมจะย้ายหลุม
นครศรีธรรมราช
ใช้ชีวิต
นคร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 ศรีธรรมราช นคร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 ศรีธรรมราช หาดทรายขาว นคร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 ศรีธรรมราช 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 หาดทรายขาว นครนคร
เอาคนไหนคนไหน
นคร นครศรีธรรมราช
เอาคนไหน
นคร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 ศรีธรรมราช นคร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 ศรีธรรมราช นคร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 ศรีธรรมราช
เห็นไหมลูกเห็นไหม
หาดทรายขาว
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยว
นครนคร นคร
นะ
นครศรีธรรมราช
วันนี้เนาะเราก็คัดแยกขยะกันใช่ไหม
นคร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 ศรีธรรมรา
พี่ถามก่อนว่าขยะที่เราพบมากที่สุด
ช
บริเวณทะเลเนี่ยส่วนมากเป็นประเภทอะไร
นครนครนคร
แล้วพลาสติกที่เราพบอ่ะ
นครศรีธรรมราช
ส่วนมากเป็นชนิดแบบ ขวดถุงอะไรพวกเนี้ยเราส่วนมากพบเป็นแบบไหนอ่ะ
นคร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 ศรีธรรมราช
ขวดเหล้าขวดเหล้าเลยเหรอ ตรงไหนตรงไหนขวดเหล้าตรงไหนลูก
หาดทรายขาว
แบบนี้เลยอ๋อ
นคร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 ศรีธรรมราช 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 นคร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 ศรีธรรมราช